วันนี้นอกจากที่สายกลางบางซื่อยังจะมี จุดฉีด ที่ต้องบอกว่าในเชิงสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
ที่เกี่ยวร้อยกับกิมมิคที่เขาสร้างขึ้นมา เจ็ด มิถุนา
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งที่ก็คือ
อาคารกีฬาเวทหนึ่งสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนี่เองค่ะ
ที่นั่นที่นั่นจะเป็น จุดกลางในการ ฉีดวัคซีนโควิดให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา
สามสิบสาม
สามสิบสาม เฉพาะที่อยู่ในกรุงเทพแต่ไม่ใช่จุดเดียวที่มีการฉีดผู้ประกันตน
ใช่ค่ะ เขามีการกระจายไปสี่สิบห้าจุดทั่วกรุงเทพ
เขายังกระจายอีกหลายจุดมาก ดังนั้นเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีสุชาติค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ สวัสดีครับ ผมสุชาติชมกลิ่นครับ
ครับวันนี้ Kick Off วันแรกฉีดวัคซีนให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เฉพาะที่อยู่ในกรุงเทพเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่ ได้เสียประกันสังคมในกรุงเทพมหานคร สิบสอง เขตครับ
อ๋อครับครับจะเป็นคนที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้ทำงานในเขตกรุงเทพแล้วก็ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน
นะครับ
ในเขตกรุงเทพ
กับสถานประกอบการที่อยู่ในเขตกรุงเทพถูกไหมฮะ
ครับ อย่างนี้ก็เหมือนกับเรียนเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์ก็เหมือนกับพวกประชากรแฝงที่บอกว่า
โอเค
มีคนที่มาทำงานแล้วไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแต่ว่าจริงทำงานในกรุงเทพ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ใช่ค่ะอืม
ครับครับจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่แต่ทำงานกรุงเทพและขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนในเขตกรุงเทพก็ก็ก็ฉีดได้หมดนะฮะ
อ่าใช่ผมมีฐานข้อมูลอยู่ สิบสอง เขตของประกันสังคมอะฮะ
ครับครับจะต้องเป็นผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนจองไว้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าถือบัตรประกันสังคมเดินเข้ามาฉีดได้เลย
อ๋อ อ๋อมาอย่างนี้ฮะผมเรียนคุณดนัยคุณอมรรัตน์ว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาเนี่ยเราทำหนังสือถึงสถานประกอบการทั่วประเทศนะครับว่าให้ลงระบบ e-service หลังบ้านกับประกันสังคม
ฮะ
โดยให้ฝ่าย
ครับ
เอช อาร์ ทุกบริษัทประสานมาให้สำรวจว่าพนักงานเช่นพันคนต้องการวัคซีนเท่าไหร่ให้ส่งข้อมูลมาให้เรา แล้วเราก็มีรายชื่อด้วยเราก็จะขึ้นทะเบียนว่า
ครับ
first first come first serve
อ๋อครับครับ
serve ว่าใครมาก่อนมาใครมาก่อนได้ก่อน
ครับ ครับครับยึดข้อมูลที่นายจ้างเขาส่งมาที่ประกันสังคมนะฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคชัดเจนเลยนะฮะ
ค่ะท่านรัฐมนตรีแล้วถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาก็ส่งระบบมาที่เราแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนที่อื่นก่อนหน้านี้เราจะตัดระบบตรงนี้ไหมหรือเราจะรู้ไหม
คือรู้รู้ครับคุณคุณหมอรัตน์ครับเพราะว่าหนึ่งเราเนี่ยเราเราได้ข้อมูลจาก จากประกันสังคมเป็นก้อนปุ๊บเนี่ยเราจะต้องส่งให้กรุงไทย นะแล้วกทมเนี่ยครับเขาก็มีระบบของเอ่อไทยร่วมใจอะไรอะแล้วเขาก็ส่งเข้ากรุงไทยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมาตัดเลขสิบสามหลักกันว่าสมมุติว่า
ครับ
คุณอมรรัตน์อยู่กรุงเทพคุณอมรรัตน์ได้ได้คิวกทมเพราะเป็นสิทธิ์คนกรุงเทพด้วยไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่บังเอิญได้คิวกรกฎา
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าทางบริษัทเนี่ยแจ้งคิวได้ฉีดเดือนมิถุนา
อืม
ค่ะ
ครับ
ทางกรุงไทยก็จะตัดคิวกรกฎาทิ้งเป็นคิวมิถุนาของผมแทน
ครับ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ฮะ
ครับ แต่สมมุติว่าถ้าไทยร่วมใจคิวของกทมเขาได้ฉีดก่อนประกันสังคมได้ฉีดทีหลัง
ฉีดก่อนอืม
อ่าก็เดินก็ตัดก็เด้งเด้งของผมออกไปนะฮะ
ก็ตัดคิว อ๋อโอเค
อ๋ออันไหนได้ฉีดก่อนระบบมันจะตัดไปไม่
ก็เอาตัวนั้นเป็น
ใช่ครับแล้วก็
ซ้อน
ด้านหลักนะฮะ
ข้อมูลเหล่านี้มันก็จะเด้งเข้ามือถือเป็นแอปแอปสุขภาพแอปเป๋าตังค์ครับ
แอป
โอเคโ
นะฮะ
อืม
อเคแล้วทีนี้ทีนี้ฟังมาว่าเที่ยวนี้ประกันสังคมตัดล็อตวัคซีนมาได้ตั้งหนึ่งล้านโดสเชียวเหรอฮะ
คือผมทำเรื่องขอไปหนึ่งล้านห้าแสนโดสเหตุผลเพราะว่า ผู้ประกันตนในกทมมีสามล้านเจ็ด
ฮะ
ค่ะ
มีความต้องการตอบแบบสอบถามมาประมาณสองล้านเจ็ดเบื้อง
ฮะ
ค่ะ
ต้นนะครับแต่ว่ามีความต้องการอยู่สองล้านสามกว่า
ฮะ ฮะ
ผมก็ขอไปที่ล้านห้าแสนโดสเพราะว่า capacity ในความสามารถในการฉีดผมสี่สิบห้าจุดได้วันละห้าหมื่นเนี่ยฮะ
อืม
ค่ะ
อ๋อวันละห้าหมื่น
ผมว่ากลับมาเดือนเดือนหนึ่งผมได้สักล้านห้าไงฮะผมก็เอาแค่
อืม
อ๋อ
ที่เราทำไหวถ
ชิ
ขีดคูวามสามารถ
กไหมฮะ
เดือนเดียวเอาให้จบ
อืม
แต่
เดือนเดียวเอาเอาให้จบนะฮะ
เรา เราให้จบแต่บังเอิญเราได้มาล้านหนึ่ง
อืม
ล้านหนึ่งเราก็เฉลี่ย วันละห้าหมื่นเหมือนเดิมเราไม่ได้ลดแต่เราทำแค่ยี่สิบวันก่อนรอวัคซีนชุดใหม่มาเราก็
ครับ เออ อ๋อยี่สิบวัน
เราก็จะฉีดอีกประมาณล้านสามให้จบไปนะฮะ
โอเคครับทีนี้ทีนี้เอ่อล็อตที่สองคือคือคือในเบื้องต้นเราเราได้มาห้าแสนก่อนใช่ไหมครับจากล้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อ่าเราได้ห้าแสนก่อนแต่ว่าเดี๋ยวมีมีเราคุยกับทาง คณะกรรมการควบคุมโรคแล้วก็ผู้ที่ดูแลวัคซีนนะเราทำหนังสือกันแล้วครับว่ามาวันไหนเท่าไหร่แล้วอีกรอบหนึ่งอีกอีกอีกห้าแสนมาวันไหนอะไรเงี้ย
โอเคโอเคเอ่อห้าแสนแรกมารอฉีดแล้วล่ะถูกไหมฮะอืม
ครับถูกต้องครับถูกต้อง
ห้าแสนที่สองเอ่อทางกระทรวงสาธารณสุขเขาระบุเขาก็แจ้งไหมครับว่าจะมาได้ได้ในช่วงไหน
อ๋อเขาประสานกันทางสำนักแพทย์ประกันสังคมแล้วฮะมันเป็นร่องเวลาแล้วฮะ
อ๋อฮะ โอเค
มันมีมันมีมันมีช่วงเวลากันแล้วครับเขาเซ็นเอกสารกันหมดแล้วครับ
โอเค โอเคทันนะฮะไม่ขาดช่วงนะฮะการฉีดไม่ขาดช่วงนะฮะ
เอาไม่ขาดครับตรงตรงนี้หนึ่งล้านหนึ่งล้านแรกไม่ขาดเพราะว่าได้รัฐบาลได้ได้ได้จัดสรรให้กับภาคธุรกิจเอกชนมาตรงส่วนนี้เพื่อให้รักษาภาพของนิคมอุตสาหกรรมให้อยู่รอดก่อนนะอย่างเช่นลาดกระบังตอ้นเนี้ยปัญหามันเยอะลาดกระบังเพราะว่ามันมีเรื่องคลัสเตอร์เกิดขึ้นมา
โอ
ค่ะ
นะพวกพวกโรงงานพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆอยู่ในเขตนิคมลาดกระบังเยอะมากครับที่ที่ที่กำลังเดือดร้อนอยู่นะครับ
นิคมอุตสาหกรรมในเขตกรุงเทพเขาจะว่าจะมีมีเฉพาะที่ลาดกระบังใช่ไหมครับนิคมลาดกระบัง
ครับมีมีลาดกระบังบ้างแล้วก็มีพวกพวกเกี่ยวกับพวก
ที่เป็นนิคมที่เป็นนิคมนะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มันมีในส่วนของพวกที่ในในพวกเอ่อพนักงานออฟฟิศซึ่งมีอยู่ตึกตึกนึงมีเป็นพันๆคนก็มีครับคุณอะไรฮะ
โอเค โอเค
ในกรุงเทพมันก็เลยทำได้สองขาตรงนี้ฮะ
อ๋อมีทั้งส่วนโรงงานมีทั้งส่วนพนักงาน
ส่วนออฟฟิศ
ส่วนออฟฟิศ
ออฟฟิศด้วย
อืมที่
นะฮะ
ผู้ประกันตน
คนเยอะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มีแค่โรงงานอย่างเดียว
ใช่ครับพวกโอ้พวกผู้กันตน
มนุษย์ออฟฟิศก็เป็นผู้ประกันตนด้วยเข้าใจแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เข้าใจแล้วอ๋อครับครับอืมก็เข้าใจว่ายี่สิบวันก็คงจะฉีดหมดนะโอเค
ครับครับมั่นใจว่าหมดฮะเมื่อวานเราทดสอบระบบไปแล้วครับนะ
อืม อ๋อครับครับอันนี้เป็นแอสตราทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ของของ
เป็นเป็นแอสตราครับทั้งหมดครับ
ทั้งหนึ่งล้านโดสเลยใช่ไหมคะ ไม่มีซิโนแวคผสมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทั้งหนึ่งล้านโดสฮะใช่ฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะ
ได้รับ ได้ได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องคือจริงๆแล้วก่อนที่จะได้มาเนี่ยผมผมทำเอกสารประมาณเดือนกว่าไป present ให้ทีมคณะ ของทีมที่ปรึกษาท่านนายกให้รู้ว่า
ครับ
วิธีการกระจายไปแบบไหนทำอย่างไรคือภาพของเรามันชัดเจนว่าไปที่ไปที่บุคคล
ครับ
ท่านใดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
มันชัดเจนตรงนี้ฮะ
ครับ ครับตามแผนเดิมคุณสุชาติขอไปไม่ได้หรอกตามแผนเดิมมันมันไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทางกระทรวงสาธารณสุขเขาเข้าใจว่ามาเปลี่ยนในเชิงนโยบายไอ้
ตอนแรก
turning point ในเรื่องของการเน้นเฉพาะจุดเน้นบางจุดนั้น turning point มาเกิดในช่วงเอ่อเจ็ดวันสิบวันที่ผ่านมานี่เองนะฮะที่โอเค
ครับ ครับคือคือท่านนายกท่านท่านมองเล็งเห็นถึงสามกลุ่มหลักๆอยู่แล้วกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงใช่ไหมฮะแล้วกลุ่มธุรกิจอสังหาเอ่อธุรกิจภาคเอกชนอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มประชาชนทั่วไปที่กระจายไปทั่วประเทศนะครับ
ครับ
นะฮะในส่วนหนึ่ง
ครับ ครับได้ข่าวว่าที่นิคมที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนี่ ติดโควิดกันระเนระนาดเลยเหรอครับอย่างเช่นโรงงานฮอนด้าที่ตั้งอยู่ในนิคมลาดกระบังนี่ก็
ก็มี ยังยังไม่เยอะฮะฮอนด้ายังไม่เยอะเท่าไหร่แต่เริ่มมีแล้วก็เราก็ไปช่วยอยู่นะ
เริ่มมีใช่ไหม
แต่เราก็ชุดนี้เขาอยู่ในคิวฉีดแล้วเหมือนกันนะเขาก็เขาก็ทางผู้บริหารฮอนด้าเขาก็ขอบคุณรัฐบาลไทยอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาเองก็ก็เป็นห่วงธุรกิจเพราะว่าภาคธุรกิจที่ยังเดินได้อยู่คือธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์เนี่ยนะ
โอเค โอเค
นะ
นิคมลาดกระบังนี่เป็น Honda จยหรือเป็น Honda รถยนต์นะฮะ
เออเป็นฮอนด้าเออมันน่าจะรถยนต์ด้วยนะมันมันผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้น
โอเคครับ ครับครับครับ
อืม
มีอูซูอีซูซุด้วยอะไรด้วยเยอะฮะในนั้นฮะ
โอเค
อ๋อ
โอเคทีนี้ด้วยความเคารพครับนิคมอุตสาหกรรมและโรงงาน
ครับ
ผู้ประกันตนต่างจังหวัด จะได้ฉีดเมื่อไหร่ครับ
คิวล็อกสองฮะล็อกสองที่ผมทำขอไป
ล็อกสองเมื่อไหร่ครับ
ผมทำขอไปแผนกระจายวัคซีนขอไปประมาณสักอีกสามล้านโดสนะฮะ
อีกสามอีก
ช่วงไหนคะช่วงเดือน
ประมาณเดือนหน้าเดือน
สาม
อ๋อเป็นเดือนกรกฎาคมนะล็อตสองคือเดือนกรกฎาคมนะคะ
หน้าครับ ครับ คือถ้าผมได้มาผมก็จะดับดับไฟกรุงเทพให้จบอีกล้านกว่าโดสอีกล้านกว่าโดสสองล้านโดสก็จะไปเขตปทุมนนท์อยุธยาสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐมชลบุรีฉะเชิงเทราระยอง
เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่ทุกจังหวัด
คุณสุชาติเอาใหม่คืองี้คืองี้กรุงเทพ
อ่า ครับ
สรุปยอดที่เราจะเทแค่หนึ่งล้านจบแล้วพอครบล้านจบแล้ว
กรุงเทพเนี่ยผมได้ล้านหนึ่งใช่ไหมฮะ อ่าแต่ว่า แต่ล็อตสองนั้นต้องต้องดับไฟที่เหลือเพราะตอนนี้คนที่
อ๋ออีกล้านกว่า
อีกอีกล้านสามที่ที่อีกล็อกสองที่คาไว้ครับ
อีกล้านสาม อ๋อสามล้านต้องตัดมากรุงเทพถูกไหมสามล้านตัดมากรุงเทพล้านสามที่เหลือถึงจะกระจายต่างจังหวัด
นะผมมีสองล้านสาม ก็ใช่ครับประมาณนั้นแต่ว่าเราจะทำพร้อมกันทั้งทั้งทั้งสองก้อนเลยทีนี้ทั้งกรุงเทพด้วยแล้วต่างจังหวัดด้วยนะฮะ
โอเคเข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจเอ๊ะทางทางปริมณฑลมันก็ระบาดหนักไม่แพ้กรุงเทพทำไมได้ที่หลังกรุงเทพแล้วฮะ
ใช่ฮะ คือผมเรียนคุณดนัยว่าสมมติผมมีล้านหนึ่งเนี่ย
อืม
ผมจะไปสมมติผมไปอยุธยาหรือไปปทุมหรือไปนนท์หรือไปจังหวัดไหนเนี่ยมันไม่เพียงพอในการดับไฟถูกไหมครับ
อืม ห้า
อืม
ถ้าจะดับไฟมันต้องดับที่บ้านต้นเพลิงก่อนคือกทมตอนนี้คือดับกทมปุ๊บเนี่ย
อืม บ้านต้นเพลิง
บ้านต้นเพลิง
เราเราเรามีสองล้านสามที่ขอความต้องการมาใช่ไหมฮะ
แต่ได้
อืม
เราดับไปแล้วล้านหนึ่ง
ล้านห้าก่อน อืม
อืม
เอาได้แค่ล้านเดียวครับวันนี้นะฮะ
เอาได้ล้านหนึ่งอืม
อืมอืม
อ่าเราจะเหลือล้านสามคาไว้ตั้ง
ค่ะ
อืม
ต้นไว้นะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
พอเราได้ล็อกสองมาเนี่ยเราจะฉีดกทมอีกล้านสามทีนี้เราจะปิดกล่องกทมเดือนกรกฎาคมถูกไหมครับ
อืมอืม
เราก็ระหว่างกรกฎาเราได้สมมติเราได้มาสามล้านสี่ล้านตามที่เราทำแผน
อ๋อ
อืมอืม
ขอไป
ค่ะ
เราก็จะไปอยุธยาปทุมนนท์สมุทรปราการชลบุรีระยองฉะเชิงเทรานครปฐมสมุทรสาคร เจ็ดแปดจังหวัดเนี่ยมีประชากรผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามอยู่ประมาณสักสามล้านนิดๆ
ครับ
ค่ะ
มีความต้องการประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสองล้านห้า สองล้านหกเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ผมก็จะดับไฟกทมกับต่างจังหวัดได้หมด
โอเค ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ครับแต่
แต่ล็อตสองยังไม่รู้ได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ที่ขอยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจะได้ตามที่ขอไหม
อันนี้คือทำแผนไปขอแต่ยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ครับผม
ได้จริงเท่าไหร่อีกอ่ะ อืม
<laughs> ทีนี้ทีนี้อย่างนี้ฮะ
แต่คาดว่าน่าจะได้ตามแผนนะเพราะว่า
เดี๋ยวนะ คุณสุชาติเราสนทนากันตรงนี้ปรากฏว่ามีคำถามก็มาเพียบเลยอย่างเช่น
ครับ
เขาบอกว่าสถานการณ์วันนี้มันเปลี่ยนทุกวันสถานการณ์ใหม่ที่ต่างจังหวัดเริ่มเจอก็คือมันได้เกิดคลัสเตอร์โรงงาน
ครับ
เป็นหย่อมๆเป็นจังหวัดจังหวัดอย่างเช่น
ครับ
สระบุรีอย่างเช่นเพชรบุรีอย่างเช่นประจวบคีรีขันธ์เอ่อเอ่อคิดที่จะเท
ครับ ครับ
เฉพาะจุดคลัสเตอร์โรงงานในต่างจังหวัดบ้างไหมได้คิวแรกๆเหมือนกรุงเทพ
คืออย่าง อย่างอย่างเพชรบุรีก็อยู่ในแผนเพราะเพชรบุรีผู้กันตนน้อยครับไม่ไม่ถึงประมาณไม่เท่าไหร่นิดเดียวนะฮะตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะ ที่จะแบ่งขยับไปได้นะฮะแล้วสระบุรีก็เป็นแผนที่เราคิดอยู่เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารอาหารเรื่องเรื่องความสำคัญคือเรื่องอาหารการกินเหมือนกันนะฮะ
ห้าห้า ห้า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 ครับครับครับ
อยุธยาก็จำเป็นเพราะเรื่องโรงงานพวกเครื่องมือแพทย์พวกอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับทีนี้ทีนี้จะจะแบ่งจากยอดไหนไปช่วยดับไฟคลัสเตอร์โรงงานในจังหวัดต่างๆครับอย่างเช่นเพชรบุรีสระบุรีประจวบจะตัดยอดจากก้อนไหนฮะ
คือสุดท้ายสุดท้ายถ้าสมมติผมได้มา สมมติมันมีความต้องการอยู่ประมาณสามล้านใช่ไหมถ้าเกิดได้มาสองล้านเราก็ต้องเฉลี่ยไปว่ากี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะแต่ละ
อืม
ค่ะ
อืม
จังหวัดตามจำนวนประชากรถูกไหมฮะ
อืมอืม
ค่ะ
เช่นเช่นบริษัทหนึ่งอาจจะสมมติว่าเขาลงคิวมาพันคน
อืม อืมอืม
อาจจะเอาแค่เอาไปแปดร้อยก่อนได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
อ่าไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ต้องมาหาจัดการคิวคิวตรงนี้ใหม่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะฮะ
โอเค โอเค โอเค
ค่ะ
โอเคเอาเอาเอาขอบคุณมากครับคุณสุชาติขอบคุณครับ
ครับผมคุณดนัยคุณวรัตน์ครับ
ขอบคุณนะคะท่านรัฐมนตรีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ด้วยความเคารพนะผมชอบจัง น้ำมีน้อยถ้าจะดับไฟ เลือกดับไฟที่บ้านต้นเพลิงก่อน
ต้นเพลิง บ้านต้นเพลิง
ด้วยความเคารพ
เห็นภาพ
เรื่องนี้ มันต้องมีความกล้าหาญทางการเมือง คนไทยเข้าใจได้แต่บอกความจริงอธิบายกันไป
ค่ะ ค่ะ
อย่ากลัวเสียฟอร์มในการที่จะยอมยอมรับความเป็นจริงเรื่องของมันมาน้อย
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้อง
อืม
บอกความจริงเถิดรับได้
นะ แล้วก็มาอธิบายความเหมือนอย่างที่คุณสุชาติอธิบาย
อืม
คุณสุชาติก็ต้องรับแรงกดดันเช่นกันไม่ใช่ว่าไม่รับแรงกดดัน
ทำไมเทมาแต่กรุงเทพแล้วต่างจังหวัดล่ะ
ใช่ ใช่
ก็รออยู่เหมือนกันก็ติดเชื้อเหมือนกัน
หนึ่งล้านแรกเทเฉพาะกรุงเทพ
ค่ะ
ขอไปอีกสามล้านสมมุติว่าได้เต็มสามล้านยังน้อยแน่ยังแบ่งไปตั้งครึ่งหนึ่งล้านสาม
ขอเทกรุงเทพให้จบ
ไปปิดจ็อบไปปิดจ็อบกรุงเทพอีก
ปิดจ็อบบ้านต้นเพลิงก่อน
ไปกันที่ปริมณฑลแค่ล้านล้านเจ็ด
เออ
แบ่งตั้งหลายจังหวัดแน่
แล้วได้จริงไม่รู้จะถึงนี้หรือเปล่าด้วย
ก็นี่ไงก็นี่ไง
แต่ว่าจะปิดจ็อบกรุงเทพก่อน อันนี้เป้าหมายก็ชัดเจนว่าต้องจัดการที่บ้านต้นเพลิง
โอเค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  ก็กล้าเลยกล้าหาญทางการเมืองก็กล้าอธิบายไปเลยไม่มีอะไรที่ต้องเสียหน้าพูดความจริงไปผมว่าคนไทยรับได้เข้าใจ
อืม อ่ะ